วันนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปยังบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสองทับสาม หมู่ที่ หก ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาสเพื่อมอบเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวของสมาชิกเอก อรรถพร ประทีป เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน อำเภอจะแนะที่ แปด ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด บริเวณบ้านกูมุงหมู่ที่ สอง ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปยังบ้านเลขที่ สองร้อยสามทับสี่ หมู่ที่ สอง ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส มอบให้แก่ครอบครัวของสมาชิกเอก ณัฐรุดดีน มาดีเยาะ ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกัน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ การได้รับพระมหากรุณายังความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ทุกนาย อย่างหาที่สุดมิได้